วิญญาณอยู่ติดอยู่ตลอดเวลาหรือตามนะคะ ไพ่มือล็อกกุญแจ ยังมีคนคอยช่วยเขาอยู่ ถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยยังมีผู้ใหญ่ ที่ยังคงคอยช่วย บัวพ้นน้ำแต่ก็ยังมีไพ่วิญญาณตามแล้วก็ไพ่เทียนดับนะคะ ไพ่นี้ ยังคงมีอะไรแบบไปต่อได้เรื่อยๆแต่ไพ่เอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมาย ก็ยังขึ้นมา ก็ยังคงมีเป็นที่จับตาดูจับตามองกันอยู่หรือเกี่ยวข้องกับคดีความการหยุดอยู่กับที่ เงินแบมือ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายหรือเรื่องจ่ายเงินเยอะมากในช่วงนี้จะเป็นเรื่องใดๆก็ตามเนี่ยการเงินจ่ายหนักจ่ายเยอะค่ะ
จ่ายเงินให้ทนายตั้มไปเท่าไหร่ไม่มีของฟรีในโลกนี้หรอกปวมอ่ะ
เป็นวลีพวกนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ ว่าเขาเอาไปใช้ใน เทศกาลอะไรนี่ผมไม่ทราบครับ
มีการช่วยเหลือแต่ว่ารายจ่ายเขาก็เยอะเยอะตามไม่ว่าจะจ่ายอะไรก็ตามค่ะในนี้ก็ยังคง มีรายจ่ายเยอะเพราะว่าไพ่รายจ่ายขึ้นมาทุกอันเลยค่ะ
มันเยอะแยะ
ด้วย คนรู้จักเกี่ยวข้องการพูดเจรจาต่อรอง ไพ่โดนควบคุม control ผู้ใหญ่ จับมัดจับวางโดนควบคุม control ผู้ใหญ่ จับมัดจับวาง ครึ่งครึ่งกลางๆค่ะถ้าช่วยก็ช่วยได้แบบครึ่งครึ่งกลางๆแบบปิดหูปิดตาข้างหนึ่ง หรือมีอาการตาพร่าตามัว เจ็บป่วย ทีนี้จะหยิบเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ ยังมีคนคอยช่วยเขาอยู่ หรือมี คนที่ยังรัก หรือยังคงเมตตา แต่แบบเป็นครึ่งครึ่งกลางๆถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะไพ่ต่างชาติต่างถิ่นการทะเลาะเบาะแว้งการหันหลัง มีผู้ใหญ่ เข้ามาช่วยเหมือนกันนะ ยังมีคนคอยช่วยเขาอยู่ แต่ว่า มีการช่วยเหลือแต่ว่ารายจ่ายเขาก็เยอะเยอะตามไม่ว่าจะจ่ายอะไรก็ตามค่ะในนี้ก็ยังคง มีรายจ่ายเยอะเพราะว่าไพ่รายจ่ายขึ้นมาทุกอันเลยค่ะ มี คนที่ยังรัก หรือยังคงเมตตา แต่แบบเป็นครึ่งครึ่งกลางๆถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะส่งดวงวิญญาณ คิดการใหญ่ กำลังจะคิดอะไรบางอย่าง ช่องทาง ตอนนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานจิต ไพ่ตระหนี่ถี่เหนียวหมายถึงการเสียทรัพย์ ช่วงนี้มีแต่เรื่องเสียทรัพย์ การเงิน หรือจ่ายหนักมาก่อนหน้านี้ หรือมีแต่เรื่องจ่ายเงินในเรื่องราวต่างๆค่ะ
นะครับ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะขบวนการเหล่านี้ที่มีทั้งยูทูบเบอร์เนี่ย สาย dark สายโจรอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ นะ มีพวก FC ที่มีหมายจับนะครับ นะที่ผู้หญิงที่มีหมายจับคดีฉ้อโกง ก็อยู่ในกลุ่มของขบวนการเหล่านี้ หลายคนบางคนก็เคยมีประวัตินะครับ เกี่ยวกับอาชญากรรมก็มีนะ
ได้พูดไหม อย่าไปพูดถึงรอบนอกรอบนอกเขาไม่ได้อยู่กับเรา รอบนอกไม่ได้อยู่กับลุงพล คนที่อยู่กับลุงพลที่เห็นหน้ากันทุกวัน ขนาดชื่อท่านผมยังไม่เอามาเล่นในโซเชียลเลย ผมติดต่อไปจริงคุยกับท่านจริง ท่านบอกท่านจะปรึกษา ท่านจะคุยแล้วก็ปรึกษากับที่ปรึกษาของท่านก่อน เดี๋ยวท่านจะให้คำตอบ ผมพยายามเช็คข่าวตั้งแต่มีคนไปโพสต์ ผมพยายามบ่ายเบี่ยงพยายามที่จะไม่พูดถึงท่าน พยายามให้เกียรติ ท่านตลอดเวลา
ขนาดผมยังไม่ทำอะไรเลยนะผมก็เสียหายเดือดร้อนขนาดนี้เลย ผม ทำให้เฉพาะคนดีมีศีลธรรม คนไม่ดีผมไม่ทำให้การจะมาจ้างอนันตชัยเนี่ย การจะมาหาความยุติธรรมกับอนันตชัยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเงินเสมอไป